สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการสรุป Oppday ใน ห้า นาที วันนี้พบกับหุ้น RS หรือบริษัท อาร์เอส จำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เริ่มแรกเรามาทำความรู้จักกับบริษัท RS กันก่อนนะคะ บริษัท RS อยู่ในกลุ่มบริการหมวดพาณิชย์ โดยเมื่อปี สองพันสิบเก้า มีการเปลี่ยนการทำธุรกิจจากธุรกิจสื่อหรือ Entertainment มาเป็นธุรกิจพาณิชย์ หรือ Commerce ที่มีคอนเทนต์ ความบันเทิง รวมทั้งมีการจำหน่ายสินค้าของตนเองและพันธมิตร และเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด บริษัทก็ได้นำโมเดลที่เรียกว่า Entertainmerce มาใช้ค่ะ ธุรกิจของบริษัทแบ่งออกเป็น สาม ธุรกิจดังนี้ ธุรกิจแรก ธุรกิจพาณิชย์ คือการจำหน่ายสินค้าประเภทสุขภาพ ความงาม เครื่องใช้ส่วนตัว รวมทั้งเครื่องใช้ในบ้านเป็นต้นค่ะ สินค้าที่เราพบเห็นกันบ่อยๆ อย่างเช่น คอลลาเจนชนิดผงละลายน้ำ ตรา เวลยู และอาหารเสริม Vita Nature Plus เป็นต้นค่ะ โดยบริษัทจำหน่ายสินค้าผ่านทั้งทางช่องทางออนไลน์และช่องทางออฟไลน์ค่ะ สำหรับช่องทางออฟไลน์ได้แก่ช่อง แปด และคลื่นวิทยุคูฟาเรนไฮต์ของบริษัท รวมทั้งยังมีช่องพันธมิตร เช่น ไทยรัฐและ Workpoint ค่ะ อีกทั้งยังมีการขายผ่านระบบ telemarketing หรือ Call Center ค่ะ สำหรับช่องทางออนไลน์ก็คือการขายผ่านหน้าเว็บไซต์ อาร์ เอส มอลล์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช รวมทั้งยังมี ไลน์ Shop ขายผ่าน Lazada และ Shopee เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีการขายผ่านร้านค้าขายปลีกกว่า หกร้อย แห่งทั่วประเทศ สำหรับสัดส่วนรายได้ของธุรกิจนี้นะคะ คิดเป็น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดค่ะ ธุรกิจที่สอง คือธุรกิจสื่อ ก็คือการมีทีวีดิจิตอลช่อง แปด และทีวีดาวเทียมจำนวน สาม ช่อง ได้แก่สบายดีทีวี ช่อง สอง และช่อง Satellite Variety ค่ะ และธุรกิจสื่อและวิทยุมีสถานีภายใต้ชื่อสถานีคูฟาเรนไฮต์ค่ะ สำหรับสัดส่วนรายได้ของธุรกิจสื่อคิดเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด ส่วนธุรกิจที่สาม คือธุรกิจเพลงและอื่นๆ บริษัทก็มีค่ายเพลงที่ชื่อว่าอาสยาม โรสซาว และกามิกาเซ่ ซึ่งสัดส่วนรายได้ของธุรกิจนี้คิดเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด เราลองมาดูผลประกอบการประจำไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะคะ สำหรับรายได้บริษัทสามารถทำรายได้ เก้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านบาท หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งก็มาจากธุรกิจ Commerce แต่ก็ลดลง สามเปอร์เซ็นต์ Q on Q จากธุรกิจสื่อ เนื่องจากไม่มีการจัดงานในช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ ส่วน Gross Profit Margin เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Q on Q มาจากรายได้ของธุรกิจ Commerce ธุรกิจ commerce มีการออกผลิตภัณฑ์ใหม่และผลิตภัณฑ์ที่มีความเหมาะสมมากขึ้น เช่น การเพิ่มสินค้าคอลลาเจนแบรนด์ Well You ไปขายในช่องทางใหม่ๆ ซึ่งก็จะรับรู้รายได้ในไตรมาสที่ สอง ค่ะ สำหรับช่องทางการขาย แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มาจากการขายผ่านระบบ telemarketing และอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นการขายออนไลน์ค่ะ สินทรัพย์รวมเพิ่มขึ้นจาก สี่พันห้าร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท เป็น ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท อัตราส่วน อาร์ โอ อี และ อาร์ โอ อี ของไตรมาสที่ หนึ่ง ลดลงเล็กน้อย เหลือที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับค่ะ สำหรับแผนการเติบโตของบริษัท RS นะคะ บริษัทจะเปิดตัวแบรนด์ทองเอกและ Well You และจะออกขายในเดือนเมษายน รวมทั้งยังมีเครื่องดื่มวิตามินซีภายใต้แบรนด์คาโมซีที่จะจัดจำหน่ายผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นหลักค่ะ สำหรับครึ่งปีหลังบริษัทจะออกผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับกัญชงมากขึ้น รวมทั้งยังมีสินค้าอาหารสัตว์ซึ่งจะเปิดตัวในไตรมาสที่ สาม นี้ มีการ rebranding และ repackaging ผลิตภัณฑ์บำรุงเส้นผมแบบใหม่ ยังมีการพัฒนาคอนเทนต์เพื่อต่อยอดการสร้างรายได้จากการขายลิขสิทธิ์ อีกทั้งบริษัทจะเข้าลงทุนในกิจการอื่น ซึ่งคาดว่าในครึ่งปีหลังจะสามารถปิดดีลได้ หนึ่งถึงสอง ดีลค่ะ บริษัทมีการร่วม partnership กับบริษัท Plan B เมื่อเดือนพฤษภาคม และลงทุนในบริษัทเชษเอเชีย ซึ่งประกอบธุรกิจบริหารสินทรัพย์ และสินเชื่อรายย่อย โดยบริษัทลงทุนไปประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และยังมีการลงทุนในบริษัท Fourth Apple ในสัดส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับ Online Content Service Solution จะช่วยให้บริษัทมีคอนเทนต์ที่หลากหลาย เนื่องจากบริษัท Fourth Apple เขามีความเชี่ยวชาญในด้านการนำศิลปิน ดาราจากประเทศเกาหลี มาผลิตสื่อและคอนเทนต์ใหม่ๆค่ะ และบริษัท Fourth Apple ยังมี connection ที่ดีกับประเทศเกาหลีด้วยค่ะสำหรับสื่อที่มีการผสมผสานระหว่างไทยและเกาหลียังเป็นที่ต้องการในหลายๆประเทศ เช่นในประเทศจีน ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ค่ะ ผู้บริหารจึงมองว่ายังมีโอกาสขยายธุรกิจ commerce ผ่านสื่อมากขึ้น ในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งจะช่วยต่อยอดรายได้โมเดล Entertainmerce ในอนาคตค่ะ การร่วม Joint Venture กับบริษัท Plan B เพื่อสร้างความแข็งแกร่งและศักยภาพในด้าน commerce ของบริษัทในอนาคตค่ะ สำหรับเป้ารายได้รวมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ บริษัทคาดว่าจะสามารถทำรายได้ประมาณ ห้าพันเจ็ดร้อย ล้านบาท โดยจะแบ่งเป็นธุรกิจ commerce สี่พัน ล้านบาท และธุรกิจสื่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทค่ะ สำหรับเป้าหมายรายได้ในอีก ห้า ปีข้างหน้านะคะ ผู้บริหารคาดว่าจะสามารถเติบโตไปได้ถึง หนึ่งหมื่น ล้านบาทค่ะ ช่วงสุดท้ายเป็นช่วงถามตอบ ก็มีประเด็นคำถามหลายๆประเด็นสำคัญดังนี้ ประเด็นแรกคือเรื่องการลงทุนในบริษัทเชษเอเชีย ผู้บริหารก็ได้รายงานว่าจะสามารถสร้างรายได้ให้กับบริษัทจากการรับรู้ส่วนแบ่งกำไรเข้ามาในกำไรสุทธิของบริษัท คาดว่าจะคิดเป็นประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้านบาทค่ะ ความคืบหน้าเรื่องใบอนุญาตกัญชงที่จะใช้ในอาหารเสริมและเครื่องดื่ม อยู่ระหว่างรอการอนุญาตจากภาครัฐ คาดว่าจะออกสินค้าใหม่ได้ในไตรมาสที่ สาม และไตรมาสที่ สี่ ค่ะ ผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในธุรกิจคอมเมิร์ซก็มีบ้างนะคะ แต่ยังสามารถรักษาให้อยู่ในระดับเดิมได้ แต่สำหรับการขายผ่าน เซเว่น อีเลฟเว่น ก็ต้องรอติดตาม เนื่องจาก เซเว่น อีเลฟเว่น เขาก็ได้รับผลกระทบอยู่บ้างค่ะ ส่วนธุรกิจสื่อก็ได้รับผลกระทบอยู่เล็กน้อย แต่สามารถปรับตัวและลดต้นทุนได้ โดยสรุปนะคะ ในไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด บริษัท RS ก็สามารถทำรายได้เพิ่มขึ้นเล็กน้อย ในขณะที่ Gross Profit เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะ มีการทำ Partnership กับบริษัท Plan B ลงทุนในบริษัทเชษเอเชีย และบริษัท Food Apple ทั้งนี้ยังต้องติดตามผลิตภัณฑ์และผลงานใหม่ๆ จากการจับมือกับบริษัทต่างๆ และความคืบหน้าในเรื่องใบอนุญาตกัญชงค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับการสรุปประเด็นสำคัญของบริษัท RS จำกัดมหาชน ประจำไตรมาสที่ หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ฟังกันแบบสั้นๆ ถ้าท่านใดสนใจสามารถนำข้อมูลไปทำการบ้านต่อเพิ่มเติมได้ค่ะ และสุดท้ายทางช่องเราก็มีคอร์สออนไลน์ ก่อนลงทุนหุ้นแนว วี ไอ สำหรับมือใหม่ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Mister Stock ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ